สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับวันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 20 มีนาคม 2566 นะครับมาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะ มาเริ่มต้นกันที่เซ็ตก่อนนะครับเซ็ต วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ปิดเขียวนะปิดเขียวตอนนี้ไฮเกนาชิเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นหมายความว่า มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบที่แนวต้านที่ 1,573 นะ 1,573 นะครับ ถึง 1,580 อ่ะโซนนี้ นะ เด้งนะครับเด้งนะครับไม่ได้หมายความว่ามันจะ ขึ้นเลยนะ เขาต้องสร้างฐานก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็ สามารถเด้งได้นะ ประมาณนั้น โอเคนะ ก็เด้งเด้งเด้งอาจจะขึ้นมาได้ถึงตรงนี้นะ ขึ้นมาได้ถึงตรง นี้ นะครับ แล้วก็อาจจะไซด์เวย์ ประมาณนี้นะครับ ก็รอดูนะผ่าน 1,573 ก็ 1,580 นะครับแถวๆนี้โซนนี้เป็นแนวต้าน สำคัญนะสำคัญนะครับแล้วก็แนวต้านอีกแนวหนึ่งก็คือ 1,600 นะ ตัวเลขกลมๆนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับแต่สำคัญคือห้ามหลุด 1,553 นะ 1,550 แล้วกันนะครับถ้าหลุดเนี่ยไม่ดีนะถ้าหลุดก็จะลงต่อนะครับ ที่พูดมาเมื่อกี้นี่ก็โละนะครับถ้าหลุด 1,550 นะโอเคนะครับเรามาเริ่มต้นดู หุ้นที่ทำให้ตลาดบวกนะครับ ก็คือตัว เดลต้านะเดลต้าก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะ ขาขึ้นชัดเจนนะครับขาขึ้นชัดเจนนะ สำหรับตัวเดลต้านะครับแนวต้านอยู่ที่ 1,016 นะแนวรับอยู่ที่ 926 นะครับ926 ถ้าผ่าน 1,016 ไปได้เนี่ยแนวต้านถัดไปนะ 1,100 นะ 1,100 นะครับแล้วก็ มีอีกทีก็ 1,600 นะ นู่นเลยนะโอ้เป็นไงไปไกล เป็นไปได้นะครับ แนว Fibo เนาะ วิ่งจาก50 บาทยังวิ่งมาได้เป็นพันเลยเนาะ ทำไมจะจากพันไป1,600ไม่ได้ใช่ไหม <coughs> นะครับตัวเดลต้าก็ ถ้าจะไปต่อต้องทำ high เหนือ 1,016 นะครับ คนที่มีของตอนนี้ก็ถือต่อไปได้ ตัวถัดมา KBank เด้งนะ เด้งนะครับ เห็นไหม ลงมาเด้ง เด้ง ก็มีโอกาสเด้งนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ บริเวณ แนวต้านที่ 135 บาท 50 สตางค์นะ เด้งขึ้นไปเฉยๆนะครับ เรายังมองว่าเด้งอยู่ว่า pattern ยังเป็นขา ลงนะยังเป็นขาลงอยู่นะครับ จนกว่าเขาจะทำ high เหนือ 142 นะ 142 ได้มันก็จะเปลี่ยนละ เฮ้ย ไม่ทำ lower high ใช่ไหม ไม่ทำ lower high ก็มีโอกาสกลับตัวนะครับ ตอนนี้เรามองไว้แค่เด้งก่อนนะ คนที่มีของนะครับ stop loss ไว้ที่ 128 นะ 128 นะครับ ถัดมา PTT นะ PTT แนวโน้มขาลงชัดเจนเนาะ ลงชัดเจนนะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ ถ้าไม่มีหุ้นนะไม่ต้องเข้าไปสนใจเขานะครับยังไม่ต้องไปสนใจเขา มันยังเป็นขาลงอยู่ <coughs> รอดูแถวๆ28 บาท 50 สตางค์นะเพราะว่า มันยังลงได้อีกเนี่ยยังมีแกลบอยู่ตรงนี้นะยังลงได้อีกนะครับ รอดูแถวๆ28 บาท 50 สตางค์เนาะ ส่วนคนที่มีของนะครับถ้าหลุด29 บาท 50 สตางค์ไม่ดีนะ แนวต้านอยู่ที่30 บาท 75 นะ ถัดมานะครับตัว PTTEP แนวโน้มขาลงเหมือนกันนะครับแนวรับสำคัญอยู่ที่129 133 โซนนี้นะเพราะว่าโซนนี้หลุดมาละ หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีโซนนี้เห็นไหม แนวรับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวรับ ที่สำคัญอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้ารับไม่อยู่ก็โซนนี้ อันนี้ก็คือตรงนี้นะครับ หุ้น เราก็รอก่อนรอต่อก่อนเนาะนะครับสำหรับตัว PTTEP นะ คนที่ <coughs> มีหุ้นนะครับจังหวะนี้ก็ คือมันลงมาเยอะแล้วแหละมันไม่ใช่จังหวะขายแล้วล่ะ <laughs> เนาะ ก็รอเด้งอะครับ รอซื้อถัวแถวนี้แล้วก็ให้มันเด้งหวังว่ามันจะเด้งไปนะ แต่คิดว่ามันมีโอกาสเด้งนะครับเพราะว่าตรงนี้เห็นไหม ลงมาตึ้มแล้วก็เด้งใช่ไหมครับอันนี้ก็จะมีโอกาสตึ้มแล้วก็เด้งได้นะครับ สำหรับตัว PTTEP แนวนี้สำคัญนะครับลองรอแถวๆนี้ดู นะตัวถัดมา CPALL นะครับ CPALL ก็เป็นแนวโน้ม ขา ถ้าดูแบบนี้ sideway <laughs> ถ้าซูมออกมานะเป็น sideway นะครับเป็น sideway เห็นปะ CPALL เนี่ย sideway ทั้งก้อนนี้นะครับแต่ว่า มันมีแนวรับแข็งแรงแถวๆนี้แหละแถวนี้เห็นไหม คนติดนะครับคนติด คนติด คนติด เนี่ย58 59เนี่ย มีโอกาสรับอยู่นะมีโอกาสรับอยู่ถ้ารับไม่อยู่เราก็มารอข้างล่างตรงนี้54ถึง52เนี่ยแถวๆนี้โซนเนี่ย นะครับแต่ว่าตรงนี้มีโอกาสนะมีโอกาสเด้ง เพราะมีคนติด1 2 3 4 5 6 6 กลุ่ม นะครับ58 59เป็นตัวเลขสำคัญของ CPALL นะ ของ CPALL นะครับ <coughs> แนวต้านอยู่ที่63.50 บาทนะ ตัวถัดมา SCB เป็นแนวโน้มขา อะไรครับ ไซด์เวย์ในกรอบนะไซด์เวย์ในกรอบอยู่ในบริเวณราคา 97.50 บาทถึง115 บาทนะครับตรงนี้ลงมาโซนล่างแล้วลงมาย่ำที่ 97.50 บาทแล้วด้วยนะครับนั่นหมายความว่า ถ้าเขาสามารถยืนเหนือแนวต้านตรงนี้นะเพราะว่า แนวต้านตรงนี้นะครับก็คือบริเวณ 101.50 บาทได้เนี่ยถ้ายืนเหนือได้นะก็มีโอกาสขึ้นไปข้างบน มีโอกาสขึ้นไปข้างบนนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ เด้งขึ้นไปแบบนี้นะ เนาะตัวนี้ก็ รอ2เขียวครับ2เขียวคือต้อง103 บาทนะ103 บาทจะเป็น2เขียวนะครับแล้วก็ลุ้นต้านแรกนะขอให้ผ่านนะที่105.50 บาทถ้าผ่านได้ก็ ลุ้นไปต่อเรื่อยๆตามลำดับที่ ขีดแนวต้านไว้ให้นะครับ <coughs> แต่ก่อนอื่น103 บาทต้องมาก่อนนะจะเป็นสัญญาณ2เขียวนะครับ ถัดมา INTUCH เป็นแนวโน้ม sideway นะแนวรับอยู่ที่ 70.50 บาทแนวต้าน74 บาทนะครับมีสัญญาณ2เขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่71 บาทนะแนวต้านอยู่ที่74นะคนที่อยากจะเทรด sideway ก็เทรดได้แหละแต่ว่า ผมไม่แนะนำนะครับเพราะรายใหญ่ไม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางแล้ว <coughs> เนาะซื้อไปไม่ได้เปรียบนะถ้าซื้อได้เปรียบคือเราต้องซื้อแถวๆ67 บาท68.25 บาทเนี่ยมันจะอยู่โซนล่างไง มันจะอยู่โซนล่างครับอันนี้มันอยู่ตรงกลางละซื้อไปเสียเปรียบนะแต่คนที่มีหุ้นแล้วนะครับ stop loss 71 บาทเนาะ ถัดมา BBL เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับย่อ แค่ย่อนะ แค่ย่อนะครับแนวรับอยู่ที่150 บาทนะ150 บาทแนวต้านอยู่ที่155นะ ตัวนี้เรารอสัญญาณ2เขียวนะครับ2เขียวมาจะต้องเป็น155นะ155จะเป็น2เขียวเพื่อลุ้นกลับเป็นไซด์เวย์ แบบนี้นะก็เด้งขึ้นไปทดสอบ166นะครับสำหรับตัว BBL ถามว่าโอเคไหมก็ <coughs> รายใหญ่หายไปหมดแล้ว <laughs> นะครับรายใหญ่หายไปหมดแล้วอาจจะมีเด้งขึ้นไปชนแถวๆนี้ เราอาจจะย่อต่อได้นะ ก็ระวังนะบริเวณแถวๆ แถวเนี้ย แถวๆ155 157อะไรประมาณนี้ระวังนะครับ เนาะ เพราะว่ารายใหญ่มันหายไปไง มันไม่เหมือนกับช่วงนี้นะคือช่วงนี้คือมันโอเคแหละมันย่อใช่ไหมแต่ประเด็นคือมันมีเงินอยู่ไงอันเนี้ยพวกนี้มันย่อไง มันมีเงินอยู่ไง มันย่อใช่ไหมมันมีเงินอยู่ แต่นี่คือมันย่อเงินไม่อยู่แล้วไงนี่คือความต่างนะครับนี่คือความต่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นผมผมก็จะรอแถวๆเนี้ย141 142เนาะ ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ประมาณนั้น ถัดมา Advance เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ200 บาทถึง210 บาทนะครับ ถ้าไม่มีหุ้นไม่เอาละนะครับเพราะว่ามันขึ้นมาโซนบนแล้วนะครับถ้าจะรอต้องรอ200 194นะหรือ ให้มันทะลุไปก่อนให้มันทะลุ212เพื่อจะนู่นเลยนะครับ เพื่อจะซื้อแล้ว ไปรอขายแถวๆนี้ นะ113 บาทอะไรเงี้ย213จะไปใส่ปึ้งแล้วก็รอไปขาย220 225อะไรประมาณนี้นะครับ ถัดมาบ้านปูลงต่อเนื่องเหลือ10 บาทแล้วนะลงมาทดสอบที่10 บาทนะครับ ตอนนี้เป็นแนวโน้มขาลงเนาะแล้วก็พลังงาน ถ่านหิน ไม่ work นะครับมันก็อาจจะมีเด้งขึ้นไปตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ ก็ดัก short แถวๆนี้ก็ได้นะดัก short นะ ดัก short แถวเนี้ยนะครับ ใช้ block trade short เลย ปุ้งไปขายที่9 บาทอะไรเงี้ยนะ อันนี้ ทำไมถึงว่างั้นเพราะว่า ปกติผมไม่ค่อยตี trend line นะ เส้นกด ตัวนี้เห็นไหม นี่ครับ มันหลุดมาแล้วเนี่ยมันเด้งขึ้นไปแล้วก็หลุดลงมา คือเส้นกดมันเรียบร้อยไปแล้ว เนาะ นั่นแหละครับ อาจจะมีเด้งขึ้นมาแหละแถวๆ10.80 บาทอะไรเงี้ยเด้งขึ้นมาแล้วก็รอนะครับรอซับรอกดลงมานะที่9 บาทอะไรประมาณนี้ สำหรับตัวบ้านปูนะ โอเคนะครับก็ครบถ้วนนะครับทั้ง10ตัวนะก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ประเด็นสำคัญคือเซ็ตห้ามหลุดนะเซ็ตห้ามหลุด 1,550 นะ 1,550 ห้ามหลุดนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ